อึ่งแห้งเจ้ามางามแต่มื้อนี้ งามบ่แม่นเจ้าของ
มันจะตายหอดเจ้าของเด้อ
เออแน่เจ้าของเพิ่นงามบ่แม่นเจ้าของ อึ่งแห้งกับเจ้าของมาคือกันแท้ <laughs> โอ้ สวัสดีพี่น้องครับผมมาอีกคลิปหนึ่งครับจันลอยผ้ามาเลาะตลาดของปลามื้อนี้มาเบิ่งอึ่งแห้งแต่ว่าสิผ่านมาวันเห็นเอียงก็หม่ำอึ่งบ่ยาย
แม่น
หม่ำอึ่งเนาะหยังเนาะว่างั้นเนาะแต่เบิ่งอึ่งแห้งแล้วก่อนนี่มีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆเลย
หม่ำอึ่ง
อึ่งเผาอย่างเดียวเลยบ่มีอึ่งลายเลยแม่นบ่ยายนี่
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้องถุงหนึ่งประมาณนี้ อันนี้คืออึ่งแห้งครับนี่ อึ่งแห้งอึ่งแห้ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง อึ่งไอ้หยังก็อึ่งหม่ำอึ่งเพิ่นเอิ้นอึ่งผูกคอตายนะ เดี๋ยวตัวนี้
อัวอึ่ง
อัวอึ่งหม่ำอึ่งอะไรอันเดียวกัน ไปเบิ่งเห็ดเผาะนำเพราะว่าตอนนี้พี่น้องสร้างเห็ดเผาะมาหลายเติบอยู่มื้อนี้นะครับ ใส่ละ อันนี้เอาละเด้อตัวนี้เด้อ อึ่งแห้งตัวนี้ค่อยเอาละเด้อ สามอันนี่ นี่อึ่งอัน อึ่งหอยอยู่นี่พี่น้อง อึ่งผูกคอตายหรือว่าหม่ำอึ่งนี่พี่น้องนี่ ฮัดโธ่ ข้อยเห็นแต่ยายข้อยเฮ็ด อึ่งผูกคอตายหรือว่าหม่ำอึ่งหรือว่าอัวอึ่งเอื้อนได้หลายอย่างพี่น้อง เพิ่นสิเอาเนื้ออึ่งสับใส่กับหัวสิงไข่กับนั่นคือจังจานลอยเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเฮ็ดช่วงว่างหันล่ะพี่น้อง นะครับ นี่ หม่ำอึ่งอัวอึ่งสามตัวร้อยพะนะเพิ่นว่า นะครับ มีแต่เนื้ออึ่งล้วนๆนี่พี่น้องนี่ สามตัวร้อยพะนะเพิ่นว่า
ย่านแมงวันเข้ามา
โอ้แมงวันยันแมงวันเขาเลยอันนี้ใส่ไว้เนาะ
เอาถุงหล่อมัน แต่ว่ามันก็บ่มีดอก
หม่ำอึ่งอัวอึ่งสามตัวร้อยเพิ่นว่า นะครับนะอึ่งแห้งนี่จะแม่นถุงละร้อยเนาะอึ่งแห้งเนาะ นี่อึ่งแห้งนะ
เห็ดปวกเอายางอร่อยบ่
นี่อึ่งแห้ง
บ่ เห็ดเพาะเห็ดปวกเอาอย่างอร่อย
เสียไปส่งให้เพิ่นมื้อวัน จันทร์วันจันทร์จังสิได้ส่ง เอาใส่ถุงให้นะคุณพี่ คุณนายคุณสวยโอ้ไปซื้อแนวไหน นี่บอกหม่ำอึ่งเจ้า โอ้เพิ่นสิมากินเฮือนบ่นี่
โอ้ยโอ้ยเมื่อวานเจ้าลืมบ่หมักเลยข่อย
หม่ำอึ่งพี่น้องหรือว่าอัวอึ่งสามตัวร้อยเพิ่นว่านะครับมีแต่เนื้ออึ่งนะครับฝักใส่กับ
กระบอกหอยว่าง
หัวสิงไข่ใส่กระเทียมใส่อันนี้นะครับนี่
ตัดมาโหลดไปสองโตจากบาท
นี่
บ่ลืมดอกมื้อนี้เดี๋ยวเขาเอาไปมันสิเหี่ย
เอา ใส่ถุงไว้แล้วได้แล้ว เอาย่างมาทางนี้มาเห็นจิโปมละบาดนี่โอ้ยพุ่นน่ะโยเนียโยเนียเลยจิโปม เอา
เบิ่งสิจับให้เบิ่งแหนม
จิโปมก่อนจังสิไปเอาเห็ดเผาะ ว้ายอิหยังนะ นี่นะแม่ตัวใหญ่ๆบ่มีติตัวใหญ่ๆอะ
ตัวบักใหญ่หนึ่งได้ ขึ้นปีกก็มีได้ใช้แล่นผ่านหน้าเขาบ่ทัน
เอาให้หน่อย จะโอ้นี่เอาหน่อยสองตัวไว้ไม่ใหญ่นี่ก็ดี
เอาสองตัว
สองตัวแล้วไปจังไหน
เอาแบบขึ้นปีก
พี่น้องเพิ่นสั่งมานะครับเดี๋ยวสิไปฟิตแข็งไว้ส่งให้เพิ่นนะครับมีมื้อนี้มีเห็ดเผาะกับแมงจีนูนโอ้ยบ่แม่น แมงอัน จิรอหรือว่าจิโปม นะครับมีจิโปมมีเห็ดเผาะมีอึ่งแห้งนะครับที่เพิ่นสั่งมาจินูนบ่มี นะครับ แมงกินูนก็สวยๆของลูก5ถุงเด้อแม่เด้อ โอ้6ถุงเด้อ จิโปมผม6ถุง
ได้แล้วได้แล้ว
แม่เราเตรียมไว้ให้แล้วอีหยังอันนี้กุจี โอ้ยกุจีก็มีตัวนี้โยเนียโยเนียนี่ กุจี ครับครับครับ กุจีจินูน เนี่ย จีนูนกุจีส่วน จิโปมอยู่พุ่น กำลังนับอยู่จิโปม6ถุงเด้อของลูกเด้อนี่บ่ะโอ้อันนี้ของข้าพเจ้าเอง5ถุงอีก6อีกถุงหนึ่ง เพิ่นสิให้ไปส่งให้แต่ว่าก็สิเอาไปนอกน้ำแข็งซะก่อนพี่น้อง นอกแบบสดๆจังสิโลดล่ะ อ่ะโอเค ไปเบิ่งอันนี้ก่อนบัดนี่ ไปเบิ่งอันเห็ดเผาะข่อยก่อนบัดนี่มีเห็ดเผาะอีก2 กิโลเพิ่นสั่งมา พุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่น แน่ว่าสิเอาหัวเพิ่นแกงส้มหน่อไม้ส้ม นี่เด้เอา โอ้คนหลายๆเขาบ่ทันได้เลยพี่น้องเอ้ยเห็ดเผาะข่อย เอา สั่งไว้แล้วล่ะ เห็ดเผาะ2 เขาบ่ได้คนหลายๆเออเอาให้พี่น้องซื้อซะก่อน นะครับไม่ใช่ขันเจ้ายังหยังมานี่
ยังไม่แข้ง
แม่แข้ง กับยังน่ะหมาปูหมูป่า กับสมองงัวโอ้ยังตัวนี้เนาะของเจ้าเนาะ ปลาแดกเจ้ายังบ่นี่โอ้พี่ ปลาแดกเพิ่นน่ะ ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีปลาแดกตอนปลาน้ำโขง นะครับตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดกระปุกบักใหญ่4 โลนะครับ นี่ จะได้อีหยังแน่ล่ะมื้อนี้นี่เด้หนังเข้มข่อย หนังเข้มหนังเข้ม นี่ก็หนังเข้มคือกัน หนังนัวหนังแซ่บ คนเข้มบ่มีอย่าลืมของผมเด้อล่ะ2 โลนั่น โอเคครับผมแต่เฮ็ดพอให้พี่น้องแล้ว เฮ็ดเบิดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เอากูน่ะ มื้ออื่นก็มีอีกคือเก่านั่นล่ะสร้างไว้โลดพี่น้องเอ้ยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนั่นละจะร้อยสิมาเอาให้คือเก่าแต่มื้อนี้เอามาเอา2 โลก่อนนั่นบอกของผม โอเคจ้าจ้าจ้าได้แล้วได้แล้ว อึ่งสไลแหงนี่ครับสร้างมาโลดพี่น้อง ส่งได้คือกัน นะครับ อึ่งสไลแหงเนี่ย ส่งได้ส่งได้ โอ้ พี่น้องขอไปใส่เบิดมานี่ พี่น้องขายดีเมื่อเบิดล่ะ คิดเขาครับยังไม่ไงนี่ งอมแงมงอมแงมอยู่ผู้เดียวโอ้ หมกป่า หมกป่า จำจำแม่จำ จำจำแม่จำมันสิคำทางเมื่อ โอ้ น้ำผึ้งปลามีขวดน้อยขวดใหญ่พร้อมเด้พี่น้อง ขวดน้อยก็มีขวดใหญ่ก็มีได้น้ำผึ้งนี่เด้ ทางนั้นคือก็กินข้าวทางนี้ก็กินข้าวคือบ่เอิ้นใส่กันได้นั่น เอิ้นใส่กันแน่กินข้าวนั่น <laughs> เออ แม่สระเปง แม่สระเปงขัวแล้ว ไปจะไหนเนาะทางผืนน่ะ เราไอ้มันสุดตลาดก่อนมื้อนี้ โอ้ภาพยนตร์นะ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์หนัง โอ้ยมัดบักใหญ่เลย มัดเบลอเธอเลยภาพยนตร์หนังภาพยนตร์ กบสละแห้ง โอ้กบแห้งเราเฮ็ดดีขนาดพี่น้องเอ้ย สวยๆเลย กบแห้ง ปลาแห้ง ผู้ใดนอนถามอัน ปลาย้อนสดเพิ่นถามว่ามีบ่ปลาย้อนสดว่าสมมุติจะได้ปลาสดไหมครับ แบบบ่แม่นปลาแห้งนะเป็นปลาสดนะ
ปลาสดนี่ได้มากกับเบิดแต่อยู่เฮือน
โอ้มันขายดีเนาะ
ขายดีกว่าตัวนี้
โอ้ครับครับครับ คันเฮาบ่กักไว้เฮ็ดปลาแห้งก็สิบ่ยั่งเนาะ ปลาย้อนสดนี่เพิ่นว่าขายดีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปลาย้อนแห้งปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขงนะครับยังในสิ้นหลอด สิ้นหลอดปลา สิ้นหลอดปลาโอ้สิ้นหลอดปลาดู
สุดยอด
สิ้นหลอดปลาดู
แต่บ่ให้เพิ่นเฮ็ดส้มเขาว่าเอาหลอดซะลูกไส้
สิ้นหลอดปลาดู โอ้นี่เด้ปลาแห้งกระสอบ ปลาแห้งกระสอบใหญ่เฮายังมีอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พูดน่ะกระสอบหนึงมาของคอยเด้อเนี่ยกระสอบบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย ปลาแห้งกระสอบ
103 103
ปลาแห้งกระสอบ มีผู้ถามมาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ตอบจันลอยตอบไปแล้วนะครับสำหรับปลาแห้งตัวนี้นะครับเนาะ มีตลอดเนาะพ่อเนาะ มีตลอดปลาแห้งปลาขาวปลาน้ำโขงเฮานะครับจังว่ากันจังว่ากัน สั่งมาโหลดพี่น้องเอ๋ยมีของตลอดแล้ววะปลาแห้งถุงบักไงกระสอบบักไงนะครับ อ่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะคือคนหลายทางหลังเจ้า โอ้ไหว ปอกไหว โอ้ปาดโธ่ ปอกไหวเบิดบ้านตัวนี้ ขายดีเนาะไหวเนาะ ปอกไหวเบิดเฮือนเบิดซ่านเบิดบ้านเบิดซอง
5 6 7 8 9 10
เอายาย เอาจักมัดเนี่ย มื้อแลงสิ ตัดหญ้าอยู่เฮือนจีแก้มเหล่ากับทีมงานก่อนสนอกว่าเอามัดหนึงอ่ะละบ่เบิดดอก หลายอยู่
จีบ่ทันได้ไหม
จีบ่ทัน
ทุกบ่ทัน
ผู้ทุบน่ะทุบบ่ทัน <laughs> ผู้ทุบบ่ได้กิน ครับเอาไว้ก่อนแม่ อ่ะ ทั่วแล้วล่ะพี่น้องได้ กันเหลือตั้งแต่อัน อย่างล่ะแม่เป้งก็ได้แล้ว จิโปมก็ได้แล้วเห็ดเผาะก็ได้แล้ว อึ่งแห้งก็ได้แล้วบาดนี้เอา สิได้อวยตัวบาดนี้ หนังเข้มก็ได้แล้ว สิได้อวยเสร็จแล้วบาดนี้ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ละพี่น้องผู้ใดสนใจอันไหนก็ติ้งหนองมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสั่งจองกันมาได้นะครับอึ่งแห้งเห็ดเผาะ นะครับหวกแน่ปลาแห้งแน่นะครับ สั่งมาได้นะครับเนาะมันนี้มีหอดอึ่งผูกคอตายอยู่นี่ <laughs> หม่ำอึ่งวัวอึ่ง นะครับเอาจวดจวดคือเก่าละพี่น้อง